ดูนะคะ รถ Toyota วีออสป้ายแดง ออกมาได้สองเดือน ไฟช็อตทั้งคันนำกลับไปซ่อม นำกลับไปซ่อมพอกลับมา หัวฉีดระเบิดสองหัวพอเปลี่ยนหัวฉีด กลับมาใช้สองวันหัวอีกฉีดอีกสองหัวระเบิดเป็นสี่หัว ระเบิดเป็นสี่หัวพอกลับมาใช้ได้ยังไม่ถึงเดือน เครื่องน๊อคกลางทางอีก โตโยต้าไม่คิดจะรับผิดชอบเปลี่ยนรถให้เหรอคะ ร้องเรียนไปก็หลายรอบแล้วจะซ่อมให้อย่างเดียวรถมันก็ไม่ได้ราคาเป็นบาทสองบาทนะคะ รถราคาเป็นตั้งแปดแสนแล้วคุณคุณคุณให้คุณภาพของรถอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณโตโยต้า ถามแค่นี้คุณโตโยต้า คุณจะรับผิดชอบยังไงคะ มันพังถึงสามสี่ห้าครั้งแล้วนะคะที่จะเข้าศูนย์คุณน่ะ ความรับผิดชอบของคุณมีไหมคะคุณโตโยต้าฉันจะตายขับรถไปกลางถนนรถดับกลางถนนฉันเกือบโดนรถชนตาย ความรับผิดชอบของคุณคือการซ่อมพังแล้วมาทำใหม่ใช่ไหมคะคุณโตโยต้า ดูความเร็วนะคะ